ไอ นะครับ เฮ้ยมันน็อกเฉยเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับเราบวกนะฮะแบบนี้เพราะมือสองขานะครับยังไงเราก็บวกนะฮะ มาดูครับว่าเราจะบวกเท่าไหร่ นะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดี เอฟ ซี และสวัสดีนักลงทุนนักเสี่ยงโชคนักเสี่ยงดวงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมนะครับกับค่ายยูฟ่าสล็อตนะฮะวันนี้จะพามาตีดัมมี่นะตีดัมมี่ออนไลน์นะครับผมของค่ายยูฟ่าสล็อตนะฮะทำไมผมถึงเลือกค่ายนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับผม ตีดัมมี่ค่ายนี้นะฮะไม่ได้เล่นกับบอทหรือว่า เอ ไอ นะเล่นกับคนจริงๆนะครับอันนี้ผมการันตีเลยนะว่าเล่นกับคนจริงๆนะฮะอืมอันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าหน้าตาห้องนะฮะของเกมไพ่ดัมมี่ของค่ายยูฟ่าสล็อตนะฮะผมขอไปเปลี่ยนตัว อ่าตัวละครสักครู่นะครับผมนะฮะ ก็ สำหรับเกมดัมมี่เนี่ย ใครที่ชอบเล่นดัมมี่นะผมบอกเลยว่าค่ายเนี่ยไม่ได้เอาเปรียบผู้เล่นนะผมบอกเลยไม่มีเอาเปรียบผู้เล่นนะครับเพราะไม่ได้เล่นกับ เอ ไอ นะฮะเล่นกับคนจริงๆนะครับผมก็ห้องเล็กสุดนะครับห้าสิบห้าบาทนะฮะห้องใหญ่สุดก็หกร้อยนะครับผมก็อัตราการจ่ายก็ จะสูงขึ้นไปตามลำดับของห้องใหญ่ห้องเล็กนะฮะอ่ะ มาเริ่มดูครับผมหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทผมฝากเข้ามาหกร้อยบาทนะครับ ไพ่ ตาแรก ก็ เอาเรื่องอยู่ได้อยู่นะ จะแต่งนิดหน่อยก็น่าจะสวยนะครับผม จั่วเข้ามา อุ้ยห้าโอ้ยจั่วมือโคตรหมาเลยนะวันนี้มือโคตรหมาเลยนะ ไปครับ สามโพธิ์ดำนะครับสำหรับคอลัมมี่อย่าพลาดเลยนะครับผมบอกเลยว่าอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับผมนะครับท่านมีทุนแค่ ห้าสิบห้าบาทเนี่ยคุณก็เล่นได้แล้วนะคุณมาปั้นเอานะเออห้องเล็กไปห้องใหญ่ห้องใหญ่มันมีอยู่ห้าห้องอ่ะนะครับห้องเล็กสุดเอาเงินเข้าห้าสิบห้าบาทนะครับใครมีตังค์น้อยก็มาปั้นนะครับมีเงินน้อยแต่ว่าคุณมี ความจำนะครับคุณเล่นไพ่ดัมมี่ความจำคุณดีนะผมบอกเลยว่าคุณมาเล่นค่ายยูฟ่าสล็อตคุณไม่มีเสียแน่นอนบอกเลยนะครับ เออ ไปเล่นตามบ้านทำไมเขาไม่เล่นอ่ะคือว่าเราเก่งเกินอะไรประมาณเนี้ยเขาไม่เล่นแล้วอ่ะนี่แหละครับมาสมัครเว็บเข้ามาเล่นที่ยูค่ายยูฟ่าสล็อตนะฮะ เชื่อผมนะฮะ บวกสองสามตาก็พอนะฮะ <laughs> พอได้ค่าข้าวค่าบุหรี่นะครับ เราดูกันต่อฮะนอกเรื่องไปซะเยอะเลยผมมา ไพ่รอรอแล้วนะเนี่ย ไพ่รอไหมเนี่ยอ๋อไม่รออ๋อเนี่ยรอแล้วไพ่รอแล้วนะครับเขาเกิดสเปโตมานะฮะ แหม่มโพธิ์ดำนะครับผม ปึ๊บห้าโอ้โห ไปห้าตัวเดิม อ่ะก็สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับอย่ากด report อย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวผมไม่มีช่อง YouTube ลงคลิปนะฮะ เดี๋ยวนี้ช่องผมแม่งติดยากนะครับผมนะฮะช่องหนึ่งช่องเนี่ยกว่าจะทำให้ติดได้เนี่ยมันนานนะครับนานมากนะฮะ ต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะครับกว่าจะติดนะฮะ ให้เรารอแล้วนะนะครับรอโง่อะไรอ่ะสาม สามหัวใจนะครับ เจ็ดเจ็ดไม่น่ามานะฮะเพราะมันติดหัวอยู่นะครับ จั่วครับฝึบแปดอืมดัมมี่เรียบร้อยครับผมดอกนี้โอ้โหจั่วหาดัมมี่นะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ พอได้อยู่นะ พอได้อยู่นะนะครับตาแรกพอได้อยู่นะครับได้ได้ได้หลายร้อยอยู่นะตาแรกนะสามสี่ร้อยหรือเปล่า นะครับ สี่ร้อยนะครับจริงๆครับสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะสี่ร้อยกว่าบาทนะครับตาแรกนะฮะ ก็เดี๋ยวไปผมเล่นสองเกมพอนะครับเกมแรกบวกเกมสองครับว่าจะบวกหรือเปล่านะครับ มาดูครับว่าเกมสองจะบวกหรือเปล่านะฮะก็ ใครอยากเล่นนะครับ เกมดัมมี่นะครับ ของค่ายยูฟ่าสล็อตอยากเล่นแป๊บเดียวกับบังนะครับ add ไลน์ไปสมัครได้ที่ แอท หนึ่งหกแปด วี สี่ แอท หนึ่งหกแปด วี สี่ นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่แอดนำหน้านะครับต้องใส่แอดด้วย แอท หนึ่งหกแปด วี สี่ นะครับหรือ ใครไม่สะดวกนะครับ add ไลน์นะครับก็ไปกดลิงก์สมัครได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทิ้งไปทิ้งลิงก์สมัครไว้นะครับ อ่าแล้วก็ ถ้าใครแบบว่าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับว่าเกมนี้อยู่ตรงไหน เกมนี้เอาเงินเข้าขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับกติกาเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับถามผมได้นะผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เออ กติกาของเกมไพ่ดัมมี่นะครับเหมือนกับที่เราเล่นตามบ้านเลยนะครับเหมือนที่เราเล่นกันเองอะนะครับเหมือนกันเหมือนกันเดะนะครับเหมือนกันเดะเลยนะ เฮ้ยไพ่เราสวยนะดูดิไพ่เราสวยนะ ผมว่าตาเนี้ยเราได้น็อกอีกนะ นะครับถ้าไอ้ปรมาจารย์ไอ้หัวแดงนะ ไอ้ไอ้นะปรมาจารย์ ตัวเขียวอะนะครับถ้าไม่น็อกก่อนนะเพราะไพ่เขาเหลือแค่สองใบนะครับแต่ไพ่เราก็รอนะไพ่เราสวยนะไพ่เราโง่เก้านะครับ เราโง่เก้าเราโง่สิบหัวใจ นะครับ เฮ้ยมันน็อกเฉยเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับเราบวกนะฮะแบบนี้เพราะมือสองขานะครับยังไงเราก็บวกนะฮะ มาดูครับว่าเราจะบวกเท่าไหร่ นะครับ มาดูครับบวกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับสองตาบวก บวกสองตาติดนะครับทุนหกร้อยก็ได้กำไรเท่าไหร่อ่ะเจ็ดร้อยใช่ป่ะเจ็ดร้อยนิดๆนะครับเจ็ดร้อยนิดๆนะครับก็พอได้ค่าเบียร์ค่ากับข้าวค่าเหล้าก็พอนะครับผมแค่นี้พอนะครับก็มารีวิวให้ดูด้วยนะครับว่าเกมไพ่ดัมมี่ของค่ายยูฟ่าสล็อตมันเป็นแบบนี้นะครับเล่นได้นะครับ เล่นกับคนจริงๆด้วยนะฮะไม่ได้เล่นกับระบบ เอ ไอ หรือว่าบอทนะฮะเล่นกับคนจริงๆนะครับอันนี้บางแง่การันตีนะครับผมก็ วันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเอาไว้พบกับผมได้นะครับในคลิปหน้าวันพรุ่งนี้กราบสวัสดีครับ